สาระรู้เท่าทันก่อนภัยจะมาถึงตัว วันนี้เสนอตอน ภัยโรคจิต
ภัยโรคจิต ภารกิจ ลวนลามผ่านกรรมวิธีทางคำพูด กิริยาแม้กระทั่งสายตา กลุ่มเป้าหมาย ดักแซวผู้หญิงทุกวัย โดยเฉพาะวัยรุ่น ไม่เว้นแม้แต่ตุ๊ด กระเทย ทอม ดี้ วิธีรับมือ พิจารณาพฤติกรรมก่อนว่าจัดอยู่โรคจิตประเภทใด ถ้าเป็นโรคจิตคนบ้า อย่าต่อปากต่อคำ ให้แจ้งตำรวจทันที แต่ถ้าเป็นโรคจิตประเภทจิตเสื่อม หรือจิตต่ำทราม ให้ร้องกรี๊ดเสียงดังๆ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง จากนั้นแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังรุมสกรัมกันเองแล้ว
ร่วมส่งเสริมให้สตรีรู้เท่าทันและระมัดระวังก่อนภัยจะมาถึงตัว โดยรายการบ้านแสนรัก สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น